ผมมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเผาผลาญไขมันแบบ ได้ดีนะครับผม ผมขอแนะนำให้ตื่นมาในช่วงเช้านะครับผมยังไม่ต้องทานอะไรหรือว่าทานแค่น้ำนิดนึงแล้วก็กล้วยสักครึ่งลูกก็ได้ครับหรือลูกนึงก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับช่วงแรกจะใช้พลังงานจากกล้วยนะครับหลังจากนั้นจะใช้พลังงานส่วนเกินในร่างกายที่เรามีอยู่นะครับเพื่อเป็นมาเป็นพลังงานในการเดินในการออกกำลังกายครับ อันนี้เป็นลู่วิ่งขนาดเล็กราคาประหยัดสามารถปรับความเร็วและปรับเวลาได้นะครับ สำหรับผู้หญิงนี่ก็ไซส์นี้ก็น่าจะดีนะครับสำหรับผมก็สามารถเดินได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับผม มีทั้งจับเวลาแล้วก็นาทีที่วัดหัวใจนะครับผมแล้วก็บอกแคลอรี่ที่เราเผาผลาญไปด้วยนะครับ แนะนำใครอยากหาลู่วิ่งราคาประหยัดก็แนะนำตัวนี้นะครับสีออกจะหวานเดี๋ยวสำหรับคุณผู้หญิงครับ